วานนี้ เวลา 17:05 น. สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปยังอาคารพรีคลินิก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชั้น 8 บริเวณลานอาคารพรีคลินิก ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับดูดาวที่หันไปทางทิศเหนือ ในการนี้ทอดพระเนตรการสังเกตการณ์ท้องฟ้าและดาวต่างๆ ผ่านกล้องโทรทรรศน์ อาทิ ดาวอาจีบา หรือระบบดาวคู่ อยู่ในกลุ่มดาวสิงโต อยู่ห่างจากโลก 130 ปีแสง ซึ่ง 1 ปีแสงเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในเวลา 1 ปี หรือประมาณ 9.44 ล้านกิโลเมตร จะเห็นเป็นสีส้มเหลือง กระจุกดาว M44 หรือกระจุกดาวรวงผึ้ง อยู่ในกลุ่มดาวปู อยู่ห่างจากโลก 580 ปีแสง และกระจุกดาว M3 อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขล่าเนื้อ อยู่ห่างจากโลก 34,000 ปีแสง มีขนาดใหญ่และสว่างมากบนท้องฟ้า พื้นที่ลานดูดาวนี้ยังใช้จัดกิจกรรมดูดาวประจำเดือน ใช้สังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์และจันทร์เสี้ยว สำหรับกำหนดการเข้าเดือนใหม่ในปฏิทินฮิจเราะห์หรือปฏิทินอิสลามอีกด้วย และต่อมาทรงพระดำเนินไปยังชั้น 2 ทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์ ซึ่งเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์และอวกาศสำหรับนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจ เปิดดำเนินการเมื่อปี 2562 มีกล้องโทรทรรศน์ควบคุมระยะไกลอัตโนมัติ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เมตร ตัวกล้องตั้งอยู่ที่หอดูดาวสปริงบรูคในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีระบบที่สามารถควบคุมการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าระยะไกลได้ ภายในมีโดมท้องฟ้าจำลองที่ใช้สอบแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศครั้งที่ 11 จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อปี 2560 ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอวน.เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งใช้โดมนี้สำหรับการสอบภาคสังเกตการณ์ภาคกลางวัน ปัจจุบันใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ให้กับผู้ที่สนใจ และห้องที่แสดงจักรวาลจำลองแบบตอบโต้ได้เพื่อการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์ จำลองการสังเกตการณ์วัตถุท้องฟ้าจากดวงจันทร์ ผ่านระบบแสงสีเสียง ทำให้ผู้ชมเข้าใจกลุ่มดาวลักษณะต่างๆ และสามารถจำแนกความแตกต่างของกลุ่มดาวได้ ซึ่งจะแสดงไว้จำนวน 61 กลุ่มดาว อาทิ กลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวแมงป่อง และกลุ่มดาวหมีเล็กเป็นต้น ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม มีวิถีชีวิตเกี่ยวโยงกับดาราศาสตร์อย่างมาก โดยชาวมุสลิมต้องละหมาดวันละ 5 เวลา ซึ่งเวลาละหมาดถูกกำหนดด้วยตำแหน่งของดวงอาทิตย์ จึงใช้ความรู้เรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์กำหนดเวลาละหมาด ส่วนการกำหนดปฏิทินของศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมอาศัยปรากฏการณ์ดวงจันทร์และการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์กำหนดวันเริ่มต้นของเดือนตามหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งได้ใช้โดมท้องฟ้าจำลองนี้ถ่ายทอดความรู้ทางด้านดาราศาสตร์สำหรับปฏิบัติศาสนกิจของชาวไทยมุสลิม ช่วยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดี วันนี้เวลา 9:51 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 20 ซึ่งศูนย์โอลิมปิกวิชาการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เป็นเจ้าภาพร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษา ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 31 พฤษภาคม 2566 ที่โรงแรมหรรษา JB และโรงแรม BP Grand อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในโอกาสครบรอบ 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 และองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือองค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี 2565 ถึง 2566 ตลอดจนเป็นการคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เป็นผู้แทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ และการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศ ในปี 2566 อีกทั้งเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความสามารถด้านปัญญา และพัฒนาศักยภาพของตนให้สูงขึ้น เป็นการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาดาราศาสตร์ของนักเรียน และนักวิชาการที่จะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตร ระบบการเรียนการสอน และการวิจัยที่จะพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการ การแข่งขันมีนักเรียนจากศูนย์ สอวน สาขาวิชาดาราศาสตร์ 12 ศูนย์ทั่วประเทศ เข้าร่วมการแข่งขัน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 66 คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 62 คน รวมทั้งมีอาจารย์ผู้ควบคุมทีม 32 คน และครูสังเกตการณ์ 18 คน โดยมีการสอบในช่วงเวลากลางวัน ประกอบด้วย การสอบภาคทฤษฎี การสอบภาควิเคราะห์ข้อมูล การสอบภาคสังเกตการณ์ และการสอบดูดวงดาวของจริงบนท้องฟ้าในช่วงเวลากลางคืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดการแข่งขัน และทอดพระเนตรนิทรรศการครบรอบ 100 ปี วันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และในโอกาสที่องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องพระเกียรติคุณให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก จัดแสดงพระกรณียกิจ อาทิ พระกรุณาธิคุณต่อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนา